โอ้โห
เออ
นี่นะ
อู้สนิมอ๋อแล้วก็แค่เนี้ย
ใช่นะ
ฝึกมากี่ปีแล้วท่านเนี่ยนะ
เสียบอันนี้เส้นเดียวเลยนะ
ใช่
ยี่สิบนะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีได้แค่นี้นะโอ้โหเอาผมนับไปนี่
เอ้า นี่เรามา service รถลูกค้าเลย
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ คันนี้เหรอ
ไม่ใช่นะคืออันนี้คือรถของเราเองนะ
ที่จะไป service ลูกค้า
แต่ว่ารถเราไฟเครื่องมันโชว์แล้วมันก็ดับเลยนะ
เอาเหรอ
ผมกำลังทำการแก้ไขแล้วรถลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะ
อ่า
แล้วรถเขายังรั่วอยู่ข้างถนนนะ แต่ว่าคุณจะถ่ายลงนะผมอายคนนะว่ารถมาซ่อมเขาแต่รถตัวเองพังนะ
อ๋อ
อันนี้ผมกำลัง reset อยู่นะ แต่แล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยนะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะ
ไหนนอครับ
อย่าช่วยยก
เจมเฮด
ไม่ต้องคุณไม่คุณต้องถ่ายผมทำงาน ไม่ต้องไปถามเขานะ
เอาเหรอ
ใช่นะ เดี๋ยวนะ สุดยอดไปเลยนะ
ท่านก็ไม่ต้องพูดไง
อ่าโอเคสวัสดีครับลุงตายา
มันจะเป็นการ
มันลงอันนั้นตรงนั้นน่ะ น่าจะทน
ไกลนะ
ที่มียางอะไรไหมครับอยู่เนี่ย
มีค่ะมี พี่จะยางอะไรให้กันแล้วช่างอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อะไรครับ
แล้วพี่อยู่ไหนอยู่ไหนกันนะคะ
อ๋อ อยู่หลังราชภัฏครับ
ไกลมาจากนี่ไหม
ก็ ก็นิดหน่อยครับไม่
ว่าว่ายังไงก็เลย
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเจอตะปูไหม
ตาปูกับตายายเหมือนกันอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง เจออยู่นะ แล้วผมปะเลยก็ได้
อุปกรณ์นะก็จะมีดินสออันนึง
ปากกา
ก็ปากกาแล้วก็ตัวนี้นะ
นี่คุณ อันนี้คือคุณเล่นมุกเหรอ
ใช่นะ
แล้วผมต่อทั้งลงอยู่ฝั่งโน้น ลงทางนะ
ทำไมไม่เอาถังลมลงมาเลย
ขี้เกียจยกนะ เพราะว่าอันนี้มันเบาดีนะ
อ๋อ
ก็สายมันสามารถอันนี้ได้ไง
อืม
มีเกวัดเหมือนในร้านด้วยนะ เห็นไหม
มาตรฐานนะ
ก็ทั่วไปนะ
เหรอคือเราเราต้องเติมลมให้เต็มก่อนเลย แล้วค่อยปะ
ใช่ครับ ไม่บางทีแทงก็ได้แต่ก็แล้วแต่บางครั้งแล้วแต่ลมณ์นะ แล้วแต่ลมณ์ผมด้วย
อืม
ในบางครั้งนะ เป็นไงรถที่เยี่ยม
สุดยอด
ร้อนนะ
ไม่ไม่
แสดงว่ามันออกแรงเกินนะ
เนี่ยโอ้โห ก็ใครมาวางไว้แถวนี้ก็รบกวนเก็บ
มาแสดงตัวนะ
มาแสดงตัวด้วยนะ
นี่เป็นการทำงานแบบ outdoor นะ
เอาดอ
โอ้โห
เออ
นี่นะ
อู้สนิมอ๋อแล้วก็แค่นี้
ใช่นะ
ฝึกมากี่ปีแล้วท่านเนี่ยนะ
เสียบอันนี้เส้นเดียวเลยนะ
ใช่
ยี่สิบนะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีได้แค่นี้นะโอ้โห
แค่นี้เรียบร้อยแล้ว
ไหนมันรั่วหลายที่
เช็คนะ
โอ้พี่มันรั่วอันนี้ด้วยนี่
อ๋อ มันทะลุมาถึงนู่นเลย
มันทะเลมันทะเล <laughs> นี่พี่มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันเข้าเฉียงเนี่ย
โอ้โห มันจะไล่ไป
นี่ดูครับนี่แตกเลย
เข้าตรงๆก็ไม่ได้จะเข้าเฉียงให้เราทะลุอีกเดี๋ยวคนอะ
แก้มแก้มยางมันปะไม่ได้ครับต้องเปลี่ยน
เห็นไหมนั่นเลยคิดแล้ว
ผมว่าทำไมเติมลมไม่เข้าเนอะ
อืม
เราใส่ยางอะไรให้ลูกค้าไป
อ่ะ
ได้นะ
นะ
เส้นละกี่บาท พี่จะเปลี่ยนกี่เส้น
มันก็ต้องเปลี่ยนโต๊ะเส้นอะเพราะว่ายางนั้นมันก็นานมัน
สองสองเส้นครับพี่ ครับผม
มีระบบแบบอย่างนี้ด้วยเหรอ
เนี่ย
มาตรฐาน
อะไรครับ
ยังไงระบบ
อ๋อแบบเป็นเรียกรถโมบายไง
อ๋อ
คุณทึ่งเหรอ
ไม่นะ